ถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลของต้นไม้ คุณต้องเปลี่ยนตั้งแต่ราก ถ้าคุณอยากเปลี่ยนสิ่งที่มองเห็น คุณต้องเริ่มเปลี่ยนจากสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นคือความคิดและทัศนคติของคุณ ที่ทำงานโดยที่คุณไม่รู้ตัว จิตคือทุกสิ่ง สิ่งที่คุณคิดจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณ คุณเป็นคนที่กำลังดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้าหาชีวิตคุณเอง ไม่มีสิ่งใดในโลกที่สามารถสร้างปัญหาให้คุณได้ มากเท่ากับความคิดของตัวคุณเอง ฉะนั้นความสุขในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของความคิด เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้า เพิ่มศักยภาพตัวเองด้วย growth mindset ความสำคัญของการมี growth mindset นะคะ ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและรวดเร็ว growth mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโต ที่เชื่อว่าสมองของมนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ขึ้นอยู่กับอัตราการเรียนรู้ ความสามารถและสติปัญญาเป็นเรื่องของพรแสวง การมี growth mindset อะค่ะ จะทำให้บุคคลนั้นนะคะ มีความกล้าที่จะฝ่าฟันเรื่องยากนะคะ มองว่าอุปสรรคไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสที่จะลองสิ่งใหม่ เพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาว นับเป็นกระบวนการคิดที่พยายาม พาตัวเองออกจากกรอบเดิมค่ะ เพื่อเป็นการค้นหาสิ่งที่ดีกว่า และเชื่อว่าสิ่งใหม่นั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ